ช้าก่อน หยุดก่อน อย่าทำพวกเขา สงครามนี้รู้ผลแล้ว เรามีชัยชนะเหนือกษัตริย์หงสา และบัดนี้ไม่มีพระเจ้าหงสาอีกต่อไป ไปนำตัวเชลยทั้งหมดมา เหล่าทหารแห่งหงสา พวกเจ้าถูกชักนำผิดๆให้มารบกับเรา เราต้องการอยู่ร่วมกับพวกเจ้าอย่างสันติตลอดมา บัดนี้พวกเจ้าพ่ายแพ้สงครามต่อเรา ทว่าเราจะไม่ขอจองเวรจองกรรมกับสิ่งที่พวกเจ้าเคยทำกับเรา ขอให้นี่จงเป็นบทเรียนแก่เจ้า เป็นบทเรียนแก่พวกเราทั้งหมดทุกคน ว่าจงอย่ายอมตนเป็นควายโง่ให้ผู้มีอำนาจชักจูงได้ง่ายๆ จงสอนลูกของเจ้า เล่าขานสืบรุ่นกันต่อไปถึงศึกนี้ ว่ากษัตริย์นั้นได้เคยสู้กับกษัตริย์ตัวต่อตัว เพื่อตัดสินข้อพิพาทกันเอง